ค่ะเจ้าสวัสดีค่ะ วันนี้ Xinya จะมารีวิวภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์แห่งปี สองพันยี่สิบ ที่ตอนนี้กำลังทุบสถิติของปีนี้ไปแล้ว นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องมู่หลานนั่นเองค่ะ ตอนนี้ช่วงหยุดยาวมีหลายคนมากเลยค่ะ ที่ไปดูหนังเรื่องมู่หลาน แล้วก็มาบอกต่อต่อๆกันนะคะ ว่าหนังดีให้ไปดูนะอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่ง Xinya ก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ไปดูแล้วแล้ว Xinya ก็อยากจะมาคุยนะคะ วันนี้เลยตั้งใจทำคลิปรีวิวนี้ขึ้นมานะคะ บอกเลยว่าหนังเรื่องนี้ค่ะทำให้ Xinya ร้องไห้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ เพราะว่าเขามีหลายฉากหลายตอนที่แบบมันซึ้งกินใจอ่ะ ก็เลยอยากที่จะมาพูดคุยกับทุกคนกับหนังเรื่องมู่หลานนะคะ Xinya ขอเล่าเรื่องย่อๆของภาพยนตร์เรื่องนี้ให้ฟังก่อนนะคะ เรื่องมันมีอยู่ว่ามู่หลานเขาจะต้องปลอมตัวเป็นผู้ชายอะค่ะ เพื่อไปออกรบแทนพ่อของเขา ทั้งๆที่เขารู้ว่าถ้าถูกจับได้เขาจะสร้างความเสื่อมเสียให้กับตระกูลเป็นอย่างมาก เพราะเราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าวัฒนธรรมของจีนในสมัยแต่ก่อนนะคะ ผู้หญิงอะค่ะจะต้องมีความอ่อนช้อยสวยงามนะคะ มีความเป็นแม่ศรีเรือน เพื่อที่ว่าวันหนึ่งโตขึ้นเป็นสาวเขาจะต้องแต่งงานออกไป แบบนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นเกียรติให้กับครอบครัวเป็นเกียรติของผู้หญิงนะ แต่ส่วนผู้ชายอะค่ะจะต้องมีความแข็งแกร่งมีความเป็นผู้นำและในหนังเรื่องนี้อะค่ะณตอนนั้นนะคะมีข้าศึกกำลังโจมตีเข้ามา ดังนั้นจักรพรรดิก็เลยสั่งให้ทุกครอบครัวค่ะจะต้องส่งตัวแทนผู้ชายหนึ่งคนเพื่อไปออกรบนะคะ แต่ในเรื่องครอบครัวของมู่หลานเขามีแต่ลูกสาวสองคนค่ะ ดังนั้นพ่อของเขาที่ขาพิการเลยจะต้องเป็นตัวแทนไปสู้รบแทนครอบครัวนะคะ ด้วยความกตัญญูของมู่หลาน มู่หลานเลยตัดสินใจปลอมตัวเป็นผู้ชายเพื่อไปออกรบแทนพ่อของเขานั่นเองค่ะ แค่ต้นเรื่องนะคะก็เรียกน้ำตาได้ขนาดนี้แล้วนะ ฉากนี้ค่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ Xinya เริ่มร้องไห้นะคะ เพราะว่านักแสดงถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้สุดยอด แสดงถึงความกตัญญูความเสียสละของมู่หลานแล้วก็ของพ่อของเขาด้วยนะคะ ที่จงรักภักดีต่อบ้านเมือง อยากจะปกป้องบ้านเมืองได้แบบสุดยอดกินใจมากๆเลยค่ะ อยากจะให้ทุกคนไปดูนะคะ เราไปดูกันว่าระหว่างทางมู่หลานเจออะไรบ้าง และจะบอกว่ากลางเรื่องอะค่ะ มีสอดแทรกข้อคิดเยอะมากๆทำให้แบบผู้ดูอะค่ะลุ้นตลอดเวลาเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ Xinya ชอบสถานที่ถ่ายทำของหนังเรื่องนี้มากๆค่ะ สวยมาก จะแอบบอกว่าครึ่งหนึ่งถ่ายทำที่ประเทศจีนนะคะ อีกครึ่งหนึ่งถ่ายทำที่นิวซีแลนด์ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วสองประเทศนี้นะคะ มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆ ดังนั้นในในเรื่องนี้ค่ะ เป็นฉากที่อลังมากๆ แอบ search มาว่าดิสนีย์เขาได้ลงทุนกับหนังเรื่องนี้ไปตั้ง หนึ่งหมื่น ล้านเลยนะคะ ดังนั้นจะอลังการขนาดไหนเขาทุ่มเทมากๆจริงๆนะคะ อยากจะให้ทุกคนได้ดูนะคะ จะบอกว่าหลายฉากมากนะคะ แต่ Xinya จะเลือกฉากที่ Xinya มองว่าเฮ้ยให้ข้อคิดกับเรามากๆเลยนะคะ นั่นก็คือฉากที่มู่หลานกับแม่มดนะคะ จะต้องเผชิญหน้ากัน แม่มดก็พูดขึ้นมาว่าความกลัวของเจ้าจะทำให้เจ้าอ่อนแอ ความกลัวของเจ้าจะทำให้เจ้าอ่อนแอ เพราะว่าณตอนนั้นมู่หลานยังปิดบังตัวเองอยู่ว่าตัวเองไม่ได้ชื่อมู่หลานนะคะ ตัวเองเป็นผู้ชายที่ชื่อฮัวจุนนะคะ แต่แม่มดก็ยังถามไปอีกสองรอบนะคะ มู่หลานก็ยังตอบแบบนั้น ดังนั้นแม่มดนะคะเลยเขวี้ยงอาวุธอาวุธหนึ่งที่เป็นอาวุธเหล็กแหลมๆอะค่ะ เขวี้ยงไปที่อกของมู่หลานแล้วบอกว่างั้นเจ้าก็จงตายไปกับชื่อฮัวจุนชื่อนี้ซะ และแล้วฮัวจุนก็ตายในที่สุด แต่มู่หลานยังไม่ตายนะคะ ตอนนั้นมู่หลานได้ฟื้นขึ้นมา แล้วก็สลัดผมอะค่ะเพื่อเปิดเผยว่าตัวเองคือผู้หญิงคือมู่หลานไม่ใช่หัวจูนแล้วนะคะ ซึ่งฉากนี้ค่ะเป็นฉากที่ทำให้เรารู้ว่าการที่เราปิดบังตัวเอง ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราอะค่ะ มันไม่มีความสุขเลย ดังนั้นมู่หลานเขาก็เลยแบบเปิดเผย มีความกล้าหาญที่จะไปสารภาพให้กับแม่ทัพนะคะ ให้กับเพื่อนทหารทุกคนว่าตัวเองเป็นผู้หญิงนะคะ ไม่ใช่หัวจูน ถึงตอนนี้ถามว่าท่านแม่ทัพรู้ความจริงแล้ว แม่ทัพยอมรับมู่หลานไหมคะคำตอบก็คือไม่นะคะท่านแม่ทัพไม่ยอมรับมู่หลานและยังขับไล่มู่หลานออกจากการเป็นทหารนะคะ ออกจากค่ายไปเลยตอนนั้นนะคะมู่หลานรู้สึกเสียใจมากๆ เป็นฉากเป็นฉากที่น่าสงสารอยู่เหมือนกัน และแม่มดก็ดันมาอีกรอบนึงค่ะ และแม่มดนะคะเขาก็ยังแบบชักจูงมู่หลานนะคะ ว่าเรามาร่วมมือกัน ในเมื่อพวกมันไม่ยอมรับพวกเราเราก็ครอบครองทุกอย่างให้เป็นของเรา ถึงตอนนี้ทุกคนคิดว่ามู่หลานตกลงไหมคะ แน่นอนมู่หลานยืนหยัดในความจงรักภักดีนะคะ เขาไม่ยอมร่วมมือกับแม่มดนะคะ แล้วก็กลับไปหาแม่ทัพ แล้วสุดท้ายแม่ทัพและเพื่อนๆในค่ายก็ยอมรับในตัวของมู่หลานนะคะ และให้มู่หลานเป็นคนนำทัพเพื่อที่จะไปปกป้องจักรพรรดินะคะ อันเนี้ยค่ะมู่หลานก็เลยกลายเป็นสตรีคนแรกที่สามารถนำทัพได้นะคะ แต่จะบอกก่อนว่าอันนี้เป็นความคิดของ Xinya เองนะคะ เป็นสิ่งที่ Xinya มองว่าดูเรื่องนี้แล้วได้อะไรกลับมานะคะ ก็คือแม่มดกับมู่หลานนะคะ ก็เปรียบเสมือนคนสองคนที่อยู่ในตัวเราอะค่ะ คนที่เป็นสีขาวกับสีดำ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอปัญหาหรือว่าเจอกิเลสอะไรเงี้ยค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกฟังและทำตามคนไหนมากกว่ากัน ดังนั้นเรื่องนี้เตือนสติเรามากๆ ก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เราจะต้องคิดให้ดีๆนะคะ ก่อนที่อะไรมันจะสายเกินไปนะคะ อย่างในเรื่องแม่มดมาคิดได้ทีหลังสำนึกได้ทีหลังก็ไม่สามารถที่จะกลับไปแก้อดีตหรือว่าทำอะไรได้แล้ว สุดท้ายเขาก็ต้องตายในที่สุดนะคะ ดังนั้น Xinya อยากจะให้ทุกคนได้ไปดูหนังเรื่องนี้มากๆเลยค่ะสำหรับใครที่ดูแล้ว Xinya ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะ ว่าพอทุกคนดูแล้วทุกคนประทับใจหนังเรื่องนี้ในฉากไหนตอนไหนบ้างอ่ะสุดท้ายก่อนจากกันไปนะคะ Xinya จะมาสอนคำศัพท์ภาษาจีนในหนังเรื่องนี้นิดนึงค่ะ ที่เป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะคะ ที่เขาพูดบ่อยมากเนาะนั่นก็คือคุณธรรมทั้งสี่นะคะ ในเรื่องนี้เนาะอ่ะคำที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือคำว่าจงค่ะจงคำนี้นะคะ จะแปลว่าจงรักภักดีเนาะต่อมาคำว่าหยงหยงตรงนี้แปลว่ากล้าหาญเจิน เจิน เจินคำนี้แปลว่าแท้จริงนะคะ ความจริงแท้ หรือว่าอีกความหมายหนึ่งนะคะ ก็จะแปลว่าซื่อสัตย์ก็ได้นะคะ ดังนั้นจงหยงเจินนะคะภักดีกล้าหาญซื่อสัตย์จะเป็นคุณธรรมทั้งสามที่หนังเรื่องนี้ย้ำมากๆเลยนะคะอ่ะและคุณธรรมอีกข้อหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ นั่นก็คือเสี่ยว เสี่ยวตรงนี้ก็จะแปลว่ากตัญญูนะคะ ซึ่งกตัญญูเป็นคุณธรรมอันดับหนึ่งเลยนะคะ ที่เราจะต้องยึดถือ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ Xinyaก็ขอจบการรีวิวภาพยนตร์เรื่องมู่หลานไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้า Xinyaพูดตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะ อยากให้ทุกคนได้ดูจริง ๆนะคะ ไปดูกันด้วยนะคะ ใครดูแล้วคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย ใจเจีย
Brave and true.